เบิ่งนกมันเถียน อันนั้นกัน มันไล่จิกกัน ประเด็นได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเก็บมาบ่ทันไล่จิกกระรอกนำ กระรอกไปแล้วบ่ทันเลย นกไล่จิกกระรอก สู้หน่อยเบิ่ง นกซุ่มอันเก่าที่มันเคยมาเป็นหั่งอยู่นี่โอ้ยมันสิมาบินเกาะ มันสิมาบินจิกหัวประเดียนมึงเนาะ
หมอสวัสดีครับลูก
มันน่ะ
เอาจะไปเลยเหรอ
บินสิจิกฮอดกล้อง <laughs> เบิ่งนะ กำลังเป็นบ่าวเป็นสาว
พักก่อนนะลูกนะ พี่ก็หอมสอบเสร็จ
นี่อีกตัวหนึ่ง
เสร็จก่อนนี่หรือว่าจะหอมแต่ อ๋อเหรอ
ตัวหนึ่งเกาะอยู่อันพูนน่ะ
ที่สายปัญญาลังสิตคนเดียวใช่ไหม
น่ะตัวหนึ่งเกาะอยู่เทิงต้นบักฮุ่ง
เป็นไงลูกสอบ
บักฮุ่งประเด็นออกดอกมาบ่ได้กัน
รีแลกซ์ใช่ไหม
กระรอกกินบัดนั้นเลย
ใช่ไหม
เจ้านายประเด็นก็เว้าเสียงดังๆ
หมอสวัสดีครับพี่
เสียงคุณนายไปเด้อเสียงเจ้านายประเด็นเขาเบิดแล้วประเด็นก็สิให้เบิ่งตอนนี้จบคลิปตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคน อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางไหนก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามประเด็นก็ได้ก็ขอบคุณหลายๆเอาบรรยากาศนกมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ